ไม่ต้องเป็นห่วงครับ
โอ้ยคิว
เดี๋ยวพวกผมจะอยู่
แจกขนมปังปิ้งยาวเลยค่ะ
เทวดาจะได้ไม่มาหาหลวงพ่อ
วันนี้ครูเปิ้ล ครูเปิ้ลนะคะ มาแจกขนมปังปิ้ง ต้องขอบคุณครูเปิ้ลนะคะ มากๆเลยครูเปิ้ลกับครูแมน แล้วก็ขนมปังปิ้งเป็นสูตรของพี่เอกกับคุณกวางนะคะ นี่ดู คนรอคิวยาวเหยียดอย่างนี้เลยค่ะ เฮียการ วันนี้เฮียการก็ช่วยทำ
โอ้ย กินยาก
แล้วเพื่อนโบ๊ทก็มาช่วยแจกด้วย
พวกเราจะรักกัน หลังนี้ต่อไปพวกเราก็จะไม่อะไรกัน
ไม่ได้จะเอาใครจะลงไปแล้ว
เรา
เราเนี่ยกี่รอบแล้วเนี่ย กี่รอบหนึ่งรอบโอเคหน้าเหมือนกันโอเคโอเคครับลูกไป เลย อ้าวตัวแรกอันนี้ออกไปแล้วไปเลยไปเลยโอเค
เติมน้ำให้กูหน่อยก็ไม่ได้เวน
รอรอก่อนนะไม่ทัน
ย้ายฝั่งแล้วมั้งสมอง
อ่าไอศกรีมยังพอได้
ครูโบ๊ทมาช่วยแล้วเลิศมาก
เออคุณจะฟังอะไรดีหนังรู้ว่าเพลง เออจ้ะ แยกประสาทไม่ออกเพลงกันนะ
มาตอนจ้างด้านนี้เหลืออยู่มาแล้ว ปังปิ้งเหลือเยอะครับ ไม่ได้ ปังปิ้งได้
คุณกวาง
วันนี้นะคะเราส่งความสุขให้ทุกคนค่ะในการทำบุญ เราจะได้บุญกลับไปนะคะ
ด้านหน้าเรียนนะครับ
ปิ่นโตทองลูกแม่ เก่งมาก ปิ่นโตทองคำ
ไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้นะ ไม่ต้องสับก็ได้
เหมือนนางสนุกมากอะปิ่นโตทองคำเหมือนเธอสนุกมากเลยนะ เธอชอบใช่ไหม เหรอ ให้หมามีช่วยไหมล่ะ
อันนี้มันที่หลวงพ่อเขาเอาเลยเลอะเทอะหน่อยแล้วมึงรู้ไหม
ลูกชายแม่มันเก่ง
บอกดีๆก็ได้
มองไม่เห็นเลยถ้าไม่ใส่เสื้อขาว
นักเรียน
เฟิร์สหันหน้ามายิ้มให้แม่หน่อยลูก
ลูกตัวเอง
น่ารักมาก ทำไมมันว่าหนูอย่างนี้เดี๋ยวแม่จัดการมัน
ขอให้ เอามาใส่ถุงขยะนะครับห้ามทิ้งเด็ดขาดใน
หลวงพ่อทำไมไม่เตือนไม่ดุไม่ด่ามันบ้างเหรอเนี่ย
แต่มันกล้วย
สนามเด็ดขาด
สุขีคนบ้าหรือว่าคนเมาเลย
นะครับอย่าทิ้งนะครับให้มาใส่ถุงขยะนะครับ
เมาอะไรของมันนักหนา
ให้ใส่ถุงขยะนะครับ
หลวงพ่อ รู้สึกว่าปีนี้คนจะเยอะกว่าปีที่แล้วนะครับ
ครับอย่าทิ้ง
อ้าวกูดอยหาย
ให้นำไปใส่ถุงขยะ
กูดอยหายพูดดีมาแทนแล้ว
แล้วเรา ผู้มีพระคุณก็จะนำลงไป
ขอแซ่บๆเอาโค้งมาจะตามให้น้อง
ข้างล่าง เพื่อลด
น้องขอแซ่บๆ
พิษ
ใส่พริกมาเลย
ด้านบนนี้นะครับ
ไอ้นี่ตัวชงมาได้วะ
กูว่าไม่หมดว่ะ
น้องคะขอนมฉ่ำๆหน่อยค่ะ
บีบจากเต้าเลยค่ะ เขาบอกว่าบีบจากเต้าเลยค่ะ จะแดกกูเมื่อไหร่วะเนี่ย
นมเทไม่ได้ลงจานค่ะ ลงตรงไหนก็ไม่รู้จ้ะ
น่าสงสารไอ้แดงนะครับหลวงพ่อ
นี่ลงตรงโต๊ะหมดแล้ว
โอเครู้เรื่อง
ลงโต๊ะไปครึ่งขวดแล้ว
เออ นี่พวกมึงอ่ะ ไม่ต้องไปบอกอะไรเด็กๆนะ ว่าไอ้แดงมันเป็นอะไร ถ้าเด็กคนอื่นๆรู้ว่าไอ้แดงมันเป็นอะไร มันจะไม่มีเพื่อนเล่น รู้ไหม นิมนต์ขอรับหลวงพ่อ
ตกลงเอาเอาขนมปังหรือเอาแซ่บๆอ่าลูกรู้เรื่อง แม่ต้องไปเอาพวกเอาสากมาลำบาก
อ้าว กลับกันหมดแล้วหรือ
หลวงพ่อตรงนี้ หมู่บ้านนี้เนาะ
สุขีสุขขังสุขาลังสุขารู
หลวงพ่อบทสวดอะไรเนี่ยหลวงพ่อไม่เคยได้ยินเลย สุขีนี่อะไรหลวงพ่อ
คนนี้ลันเตาไหม
พอเข้าใจนะ
ลันเตาอ่ะ
สุขีเบ้า
<laughs>
โอ้สุขารังล่ะ
อร่อยใช่ไหมล่ะ
แล้วไอ้สุขสุดท้ายเนี่ยไอ้สุขารูนี่อะไรหลวงพ่อ
ข้าวหลามไง
สวยมาก
น่ากินเหรอ
สุกนอกรู
คนนี้สวยสุดเนี่ย
เป็น
<laughs>
พ่อผมไปเดี๋ยวผมสวดให้แล้วกันพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโกนะยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิโยพุทธัสสะมานีมะพุทธัสสะสวาโอ
ไม่ได้เร่งนะ แต่คิวยาวมาก
หลวงพ่อถอดชุดมาเถอะเดี๋ยวผมไปพบ
กดดันเวอร์ใช่ไหม
ไม่สวดไม่อะไรเลย
รู้แล้ว รู้แล้ว จะปากซอย
ยาวไปสุดซอยแล้วอะ กดดันคนย่างเวอร์
นะครับยาวกว่านั้นลงไปถึงในจุดตรวจเลย
เฮีย สู้ไหม
ไม่สู้แล้วสัญญา
<laughs>